โปรจีนฟอร์มแรงไม่หยุดแชมป์ยูโรเปียนทัวร์ใบที่ 4 มีคะแนนสะสมยุโรปทิ้งห่างจ่อรับนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปี ก่อนจะไปฟังรายละเอียดผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกับผม และจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ กอล์ฟเลดี้ยูโรเปียนทัวร์รายการ VP Bank Swiss Lady Open ครับที่เมืองอองเนซี่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ โปรจีน Atthaya Thitikul โปรสาวดาวรุ่งชาวไทยนะครับวัยเพียงแค่ 18 ปี ลงแข่งในรอบสุดท้ายรอบที่ 3 นะครับ ก่อนแข่งเนี่ยเธอเป็นอันดับ 5 นะครับ แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยตีวันเดียวครับ 6 อันเดอร์พาร์จากการทำ 7 เบอร์ดี้กับ 1 โบกี้นะครับ สกอร์รวมเป็น 16 อันเดอร์พาร์แซงคว้าแชมป์ Lady European Tour รายการที่ 4 ในชีวิตไปครองครับ แล้วก็เป็นรายการที่ 2 ของเธอในปีนี้ โดยเฉือนเอาชนะมาเรียนสคานนอฟครับจากนอร์เวย์อันดับ 2 เพียงแค่ 1 สโตรกเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นแชมป์ที่ 2 ของปีของน้องจีนครับต่อจากรายการเช็ค Lady Open ครับที่เช็คเมื่อเดือนมิถุนายน และถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าก่อนลงแข่งในรอบสุดท้ายเนี่ย จีโน่ครับอยู่อันดับที่ 5 ร่วมนะครับตามหลังผู้นำก็คือซันด้าเกาจากเยอรมนีถึง 4 สโตรกด้วยกันนะครับ น้องจีโน่ครับรับเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์รายการนี้ครับ 30,000 ยูโร หรือประมาณ 1,100,000 บาทครับ ในปี 2021 นี้ครับน้องจีนฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับติดอันดับท็อป 5 ไปถึง 10 รายการจากการลงแข่งขัน 14 รายการในปีนี้ ก็รวมทั้งรายการของ LPGA Tour และก็ Lady European Tour ด้วยกันนะครับ ซึ่งหลังจบการแข่งขันและก็ได้แชมป์รายการนี้ครับโปรจีนบอกว่าวันนี้ตีได้ดีหลายช็อตนะครับทำให้มีโอกาสในการพัตที่ดี ซึ่งวันนี้ก็พัตได้ดีด้วยนะครับ ที่ผ่านมาในปีที่แล้วทำงานหนักในเรื่องพัตนะครับแล้วก็ซ้อมหนักมากกับโค้ชและผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาแล้วว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเป็นไปได้ด้วยดี และแฮปปี้มากที่คว้าแชมป์ได้อีกรายการครับ จากแชมป์นี้ครับจะทำให้โปรจีนมีโอกาสดีครับในการได้รับรางวัล Race to Costa del Sol นะครับในการเป็นนักกอล์ฟหญิงใน Lady European Tour ที่ทำผลงานในปี 2021 ได้ดีที่สุด โดยตอนนี้เธอนำโด่งเป็นอันดับหนึ่งครับสะสมไปแล้ว 2,887.46 คะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่ 2 ครับเป็นสเตฟานี คิเรียคูจากออสเตรเลียนะครับก็มีคะแนนเพียงแค่ 1,394.35 คะแนนเท่านั้นเองครับทำให้โปรจีนตอนนี้ อยู่ในอันดับที่ดีมากนะครับแล้วก็คะแนนสะสมดีมากครับในการที่จะเป็นนักกอล์ฟหญิงใน Lady European Tour ที่ทำผลงานในปีนี้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งการแข่งขันยังมีอีกหลายรายการนะครับที่ให้เธอสะสมคะแนนและก็สะสมเงินรางวัลสะสมถ้วยนะครับ เดี๋ยววันไหนที่เธอทำผลงานได้ดี เราก็จะมารายงานและก็แจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งครับในช่อง My Name is ของเรานะครับ
สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ